แดนสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเล่นของเล่นกันนะครับเปิดกล่องเจ้าตัวนี้คือเจ้า deer นะครับก็คือเจ้ากวางเต้นนั่นเองโอ้มีสองสี อะไรสีอะไรว้าวเราได้สีน้ำตาลมาครับเปิดสวิตช์ขึ้นขั้นนี้จะมีแค่ไฟเห็นไหม เกิดอีกขั้นหนึ่งปึ๊บ เออเออ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คือเจ้าวัวนะครับ วัว โอ้ เอา โอ้เฟี้ยวมากครับวัว นี่แบคิโอซอรัส อุ้ย ขามันหักแน่เลยครับ โอเคครับ เจ้าตัวนี้ก็เจ้า kingkong Raptor เป็นเจ้าไดโนเสาร์กินเนื้อ ปราดเปรียวว่องไว เหมือนเจ้าบูเลยใช่ไหมเพราะมันเป็นสีบลู ตัวต่อไป horse ม้า เอา มาแล้ว โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย